ผมอยู่กับน้องนะครับที่วิศวกรรมเราเป็นจิตอาสากันนะครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็นกำลังหลักนะครับ พูดมาตั้งแต่เช้านะครับ <laughs> พูดซ้ำกี่รอบแล้วไม่ทราบ
ก็ทุกๆ15นาทีครับพี่
ทุก 15 นาที
15นาทีพูดมา2รอบครับ
วันนี้เราเจออุปสรรคนะครับเป็น สิ่งที่ control ไม่ได้ตอนนี้น่าจะ
ฝนตก
delay อยู่
ชั่วโมง15นาที
ครับ
นะครับ
คิดว่าเกษตรเรายังมีฉีดอีกหลายรอบเพราะฉะนั้นอยากจะให้น้อง พูดผ่านสื่อนะครับเพื่อจะบอกให้ประชาชนที่อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนในเรื่องของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะมาลงทะเบียนฉีดที่ โควต้านะครับของกระทรวงอวนะครับ
คือเกษตรนะครับเราได้วัคซีนมาจากของอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์นะครับเป็นกระทรวงอวนะครับเพราะฉะนั้นคือโควต้าเราไม่ใช่กระทรวงของสาธารณสุขไม่ใช่กระทรวงแรงงานนะครับคนละส่วนของม.33 ไทยร่วมใจและหมอพร้อมเพราะฉะนั้นคนที่จะมาฉีดได้ต้องมีสิทธิ์มาก่อนนะครับคนมีสิทธิ์ส่วนใหญ่เป็นนิสิตนะครับนักศึกษาคนที่เกี่ยวข้องในมหาลัยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ในมหาลัยนะครับบริษัทห้างร้านที่เกี่ยวข้องกระทรวงกรมที่เกี่ยวข้องนะครับในอย่างเช่นกระทรวงที่ใกล้เคียงบริเวณนี้ได้นะครับองค์กรที่ใกล้เคียงบริเวณนี้ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็น walk in เป็นมาจากหมอพร้อมหรือว่าท่านอยากจะเดินเข้ามาขอวัคซีนเหลือเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะครับเพราะติดมีปัญหาเรื่องคลัสเตอร์
ครับ
นะครับพอมารอกันเยอะๆแล้ววัคซีนมีหลักร้อยนะครับมันทำให้เกิดความเสี่ยงการติดเชื้อล่าสุดเนี่ยมีคนมารอเป็น 5-6,000 คนนะครับเพื่อวัคซีนแค่ 200-300 คนซึ่งเอาตรงๆคือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับที่ต้องมานั่งรอลุ้นกันแบบนั้นแต่ว่าเราก็ใจดีเราก็ให้แต่พอให้ไปเยอะๆสุดล่าสุดมันคุมไม่ได้นะครับเราเลยตัดแล้วไม่มีแล้วตอนนี้คือทุกท่านก็ไม่ต้องเดินเข้ามา walk in ท่านขอสิทธิ์จากหน่วยงานท่าน
ครับ
ถ้าหน่วยงานท่านเข้าข่ายในเกษตรในอวเดี๋ยวก็จะได้สิทธิ์เข้ามาเอง
ครับ
นะครับขอเข้าระบบเลยนะครับ
ก็ได้ยินว่าช่วงแรกที่เรา ลุ้น walk in เพราะว่าวัคซีนอาจจะเหลือจากหลายท่านที่อาจจะไม่มา
ใช่มันอาจจะมีหลายท่านไม่ทราบระบบยังไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นคือพอเราให้ short message ไปท่านไม่มาพอท่านไม่มาเสร็จวัคซีนมันมีอยู่มันก็เลยต้องฉีดแต่การฉีดนั้นไม่ได้หมายความว่าวัคซีนจะเก็บไม่ได้แต่ว่าบางทีดึงออกมาจาก syringe แล้วมารอคิวฉีดก็เลยให้
ครับ
นะครับแล้วเราก็โดยนิสัยของเราเกษตรเราเอื้อเฟื้อเราใจดีเราก็ให้ทุกท่านให้ได้มากที่สุด
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะว่าพอให้ปุ๊บกลายเป็นว่า ไปการใช้สิทธิ์ของผู้ที่มีสิทธิ์หลัก
ครับ
กลายเป็นใครก็ไม่รู้มาฉีดเราเลยตอนนี้เลยนโยบายคือไม่ให้แล้วครับเพราะฉะนั้นคือก็เลยไม่มีแล้วนะครับ
คือสภาพที่เห็นนะครับที่ได้ประชาสัมพันธ์ก็คือว่าจากการที่เรา มีช่วง walk in เนี่ยช่วงนั้นปรากฏว่าเหมือนเมื่อกี้บอกนะครับว่าวัคซีนหลักร้อย
เป็นม็อบครับเป็นม็อบเลย
แต่ที่สระจุฬาภรณ์ที่นั่งคอยเนี่ยต้องเรียกว่า เรา มีความเสี่ยงมากจากคนนับพันนะครับที่มารอลุ้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ล่าสุดเท่าที่ผมทราบคือประมาณ 6,000 คน
เพื่อจะฉีด
วัคซีนประมาณสัก 300-400 คน
300-400 คนนะครับ
ใช่เราให้คือมันไม่ได้ว่ามีให้เท่าไหร่มันแล้วแต่จังหวะว่ามีมากมีน้อยแต่ว่าไอ้วัคซีนที่เหลือมันคือส่วนใหญ่ก็มาจากคนที่ไม่มาครับ
ครับ
แรกๆเนี่ยคนไม่ทราบไม่รู้ว่าต้องรับยังไงระบบไม่ทราบเลยบางทีได้ message แต่ไม่รู้ว่าต้องมา
ครับ
ก็เลยทิ้งสิทธิ์หรือบางคนได้สิทธิ์แต่กลัว ไม่กล้าฉีดแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วทุกคนรู้แล้วเราต้องฉีดวัคซีนเพื่อรักษาตัวเราเพื่อรักษาประเทศ
ครับ ครับ
เพื่อรักษาสังคมนั่นคือทุกคนก็ได้สิทธิ์ก็จะมาสละสิทธิ์น้อยมาก
ครับครับ
นะครับแต่ช่วงแรกมีหลายเรื่องมันก็เลยทำให้เกิดเหตุเยอะแต่ตอนนี้มันเข้าระบบแล้วครับนั้นเราก็เลยเป็นตามระบบเลยครับ
ครับ ครับก็เหมือนที่พูดให้ฟังนะครับว่าคนจำนวนพันมารอวัคซีน100นั้นตรงนั้นมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ศูนย์ฉีดของเรานะครับซึ่งเรามีความตั้งใจนะครับที่จะให้บริการไปนะครับอาจจะเป็นคลัสเตอร์ซึ่งอาจถูกสั่งปิดได้นะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็น
ใช่
สิ่งที่เป็นผลลบนะครับกับประเทศเรานะครับ
ใช่ครับเราอยากจะฉีดไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราจะฉีดทุกอาทิตย์นะครับเราจะฉีดเข็มแรกให้จบภายในกันยาแล้วก็เป้า2คือเข็ม2จะฉีดให้จบในธันวา
แล้ว ครับ ครับ
นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยขึ้นอยู่กับพวกท่านต้องช่วยเรานะครับเราพยายามช่วยท่านอยู่แล้วทุกคนที่มาคือจิตอาสาอย่างผมอย่างพี่นี่คือจิตอาสานะครับเรามาด้วยใจเราเป็นนิสิตเก่าเรามาทำฟรี
ครับ ครับ ครับ
แต่เราช่วยสังคมนะครับมหาลัยเราก็ช่วยฟรีนะครับเราก็ช่วยสังคมเหมือนกัน
ครับ
เงินทุกอย่างที่ลงทุนเรามาจากเงินบริจาคกับเงินบางส่วนที่เบิกได้จากมหาลัย
ครับ ครับ
แต่ว่าการฉีดวัคซีนมันเป็นหรือเป็นรายจ่ายที่ไม่สามารถจะเบิกได้
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นเงินบริจาคเลยครับแจ้งได้เลย
ครับ
ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่รถเข็นเครื่องวัดความดันเนี่ยเงินบริจาคทั้งนั้น
คือนอกจากเราจะมาช่วยแรงแล้วนะครับเราก็มี
ครับ ยังมีอีกพี่ๆนี่ใช่มีทั้งหน่วยงานมีทั้งองค์กรมีนิสิตเก่ามีบริษัทห้างร้านช่วยบริจาค
หลายๆคนที่ยังบริจาคด้วย ครับ
นะครับเอาสิ่งที่จำเป็นเข้ามาเพื่อให้ทุกคนมีวันนี้
ครับ
นะครับเกษตรฉีดได้ล่าสุดวันละ10,000 คนเนี่ยก็เราถือว่าเราเต็มที่ครับ
ครับ
แล้วเราจะฉีดไปได้เรื่อยๆวันนี้ก็10,000 คนครับพยายามเป้าอยู่
ครับ
ถึงแม้ตอนนี้เราจะช้าเราพยายามจะเอาให้ได้
ครับทีนี้คำถามสุดท้ายนะครับก็คิดว่าเหมือนที่น้องบอกว่าเราจะฉีดไปเรื่อยๆนะครับก็คงจะมีหลายท่าน
ใช่ครับ
ที่อาจจะมีคิวฉีดครั้งถัดไปนะครับ จากปัญหาที่เห็นนะครับเรื่องของการ เพื่อจะสปีดให้เราฉีดได้ตามเป้าเนี่ยก็สังเกตว่าจะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งซึ่งสำคัญ
ครับ
ก็คือเรื่องของการ
โหลดแอปพลิเคชัน
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้มีคำแนะนำอะไรไหมครับเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยใน
ใช่
SMS ที่ส่งไปนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันลิงก์ตัวนี้ไปอยู่แล้วนะครับ
ลองโหลดดูครับส่วนใหญ่ปัญหาคือพอมาโหลดแอปพลิเคชันแล้วมันโหลดหน้างานเนี่ยเน็ตมันจะไม่พอ
ครับ
หรือบางทีเครื่องท่านมีปัญหาจริงๆหรืออินเทอร์เน็ตมันล่มมันจะทำให้ท่านโหลดไม่ได้
ครับ
มันจะทำให้เราฉีดช้าเพราะท่านโหลดมาได้จากบ้านอย่างน้อยถ้าโหลดแอปมาก่อนยังลงทะเบียนไม่ได้ยังขอรับวัคซีนไม่ได้ไม่เป็นไรมันมีขั้นตอนประมาณ13ขั้นตอน
ครับ
แต่ท่านเอาแค่โหลดให้ได้ลงทะเบียนใส่ข้อมูลท่านให้ครบบัตรประชาชนเลขชื่อให้ครบ
ครับ
แล้วที่เหลือแล้วมาทำต่อมันจะเร็ว
ครับ
อันนี้สำคัญเลยครับท่านจะช่วยเราได้เยอะนะครับเราช่วยท่านท่านช่วยเราเราจะไปด้วยกัน
แล้วก็ท่านเองก็จะไม่ต้องเสียเวลาในการฉีดโดยเฉลี่ยเนี่ยเราก็อยู่ประมาณบวกลบไม่เกินชั่วโมงนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าไปเสียเวลากับเรื่องของการโหลดเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่ทำให้เสียเวลาและกระทบผู้อื่นด้วย
ใช่เพราะว่าบางทีมันต้องไปรอคิวพิเศษเพื่อจะนั่งเคลียร์แอปพลิเคชันอีกชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงซึ่งมันเวลาที่ท่านไม่ควรเสีย
ครับ
นะครับแล้วคนข้างหลังท่านก็ไม่ได้คิวฉีดต้องรอให้ท่านเคลียร์ออกไปก่อน
ครับ
นะครับเราช่วยๆกันนะครับเราช่วยกันสังคมตามท่านฉีดเป็นผู้ฉีดที่ดีก็ถือว่าช่วยเราแล้วครับ
ครับ ครับ
เราจะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรผู้ให้บริการที่ดีให้ท่าน
ครับครับ
นะครับช่วยกัน
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับซึ่งเป็นลิงก์แนะนำของการลงแอปพลิเคชันนะครับเป็น YouTube ลิงก์อยู่ข้างบนนะครับที่ เพจที่กำลังชมอยู่นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้จะได้ศึกษาแล้วก็เตรียมโหลดมาจากบ้านนะครับ เพื่อจะให้การฉีดนะครับ ให้เราได้เป้า แล้วก็ทุกคนจะไม่ต้องมากระจุกอยู่นะครับ จนเกิดความเสี่ยงนะครับ ก็มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ขอให้ดูแลรักษาตัวเองครับทุกคนขอให้ปลอดภัยจากโควิดครับภัยมันไม่ปกติก็ช่วยกันตามสภาพเราหยิบจับอะไรได้ช่วยกันเต็มที่นะครับ
ครับ
ช่วยกันให้สังคมดีขึ้นเท่าที่ช่วยได้
ครับ
นะครับท่านดูแลหน้าที่ตัวเองก็ถือว่าช่วยสังคมแล้วครับ
ครับ
ครับผม
ครับโอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกษตร เป็นแรงหนึ่งชูชาติไทย เกษตร พร้อมใจ รักกันไว้มั่นคง งานของเราเราทำเป็นคนนำดำรงให้ชาติคงอยู่พัฒนาไปชั่วกาล เรียนและทำนำไทยให้วิไล ยืนนานตั้งสมานสามัคคีพี่น้องเอ๋ย